ถ้า ปลาเป็นแพกับ ต้องปองนี่ใช้ยาตัวเดียวกันครับลุงเวท
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ใช้ชนิดเดียวกัน
ครับ
ขั้นตอนการที่จะเอาใส่ในลุงเวทใช้คืออย่างไรครับ
คือผสมอาหารหนึ่งกระสอบเลย
ครับ
นะ
เอามา
คลุก
คลุกผสมกับอาหารต้องใส่น้ำอย่างก็ครับในอาหาร
ครับ บ่ต้องใส่ครับเอาใส่เลยมันมาเพราะอาหารมันเป็นมันครับแล้วก็วานให้มันกิน
ผสมแล้วก็คลุกกับอาหารเลย เป็นเพราะว่าอะม็อกโคเนาะ
ก็วานผสมวานให้มันกินแต่มันติดครับ
ครับ
มันจะหายเฉพาะตัวที่กินอาหารถ้าตัวที่มันเป็นแผลแล้วมันมากินนี่ตายลูกเดียว
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อก็คือจะ ถ้ามันไปกินอาหารก็ช่วยมันไปได้เหมือนกัน
มาได้ครับตายลูกเดียว
หนึ่งถุงต่อหนึ่งซองต่อน้ำ
ต่ออาหารหนึ่งถุง
หนึ่งซองต่ออาหาร
20 กิโล
ครับ20 กิโล
ครับยาตัวนี้ดีมากเลย
ครับ
แก้ได้
อ๋อ
หาย
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นอะม็อกซิลินเนาะ
แต่ว่าเป็นสารตกค้าง
มันเป็นยาปฏิชีวนะนะครับ
ต้อง งดให้ เป็นเดือนนะถึงจะกินได้
ก็คือหลังจากคือตัวยาตัวนี้ไปแล้วนะครับ
ฮะต้องงดจับ
จะต้องห้ามจับเลยหลัง
ห้ามจับ
จะจับได้ต่อเมื่อให้ยาไปแล้วผ่านไป1 เดือน เพราะว่าตัวนี้มันจะตกค้างได้นะครับ
ตกค้าง
อันนี้คือการดูแลครับ นอกจากนี้มีการป้องกันบ่ให้มันเกิดโรคอย่างอื่นครับมีเทคนิคที่ลุงเวชใช้ดูแลก็ครับ
ก็ ถ้ามันว่ามันจะเป็นโรคก็ เปลี่ยนน้ำ บ่อยหลายเลยนั้น
ถ้าเห็นว่าปลาเริ่มเป็นโรค
เปลี่ยนน้ำบ่อยครั้ง เปลี่ยนน้ำบ่อยครั้งน้อย อา
บ่อยครั้งนี่คือ
จจะเป็นเดือนหนึ่งสัก
2 ครั้ง
10ลดมาสัก15 วันเตือนหนึ่ง
15 วันก็คือเดือนละ2
ครับ
ครั้ง
เดือนละ2 ครั้งเปลี่ยนน้ำ แล้วก็ สูบเอาน้ำใส่แล้วก็เอาปูนขาวหว่านลงไป สักบ่อละ10 กิโล
ช่วงที่มันเป็นโรคนะครับ
ครับ ใส่ปูนขาว
แล้วอย่างตอนใหญ่มานี่เกลือยังได้คือใส่ก็ครับลุงเวช
ส่วนใหญ่ลุงจะฮื้อตอนที่สักเดือนหนึ่งอ่ะ
เดือนหนึ่งคือเกลือตัวเองนะครับ
ครับ
คือประมาณปริมาณเท่าใดครับ
เพิ่ม ยังบ่10 12 15 คูณ 30นี่ก็จะลดลงมาถ้าว่ามีปลา เริ่มสักหัวนึงก้อยอย่างนี้ก็
ครับ
ใส่สัก มันสักกึ่งกระสอบเนี่ยค่ะกึ่งกระสอบนี่มันก็15
ครึ่งกระสอบ
โลประมาณนะวานในทั่วเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณนั้น
หวานรอบบ่อนะครับเนาะ
วานรอบบ่อคือทั่ว
อันนี้คือ ใส่เป็นปันป้องกันไปตัว
ครับป้องกัน
เกลือนี่คือ
คือยาตัวนี้ถ้าจะให้ดีนะ
ครับ
เท่าที่ทำมานะ เดือน ต้นเดือนธันวาเนี่ย เดือนกลางเดือนพฤศจิกาหรือว่าต้นเดือนเนี่ย เอาฮื้อ3 วันเลยผสมฮื้อ3 วันกันเลยจะมามีโรคเลย
กันไว้ก่อนเลยครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเป็นแล้วเอามาฮื้อ ตัวที่กินยานี้คือหายถ้าตัวที่บ่กินคือ
ครับ
ต้องตายลูกเดียว
ครับแล้วอย่างถ้าเอาฮื้อนี่เขาใช้ระยะเวลาที่ฮื้อมันกี่วันนะครับ
อันนี้นึงเวทคือติดกัน7 วันอ่ะ
7 วันเช้าเย็นเช้าเย็น
7 วันวันละครั้งอ่ะ
อ๋อ7 วันวันละครั้งคือตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นครับ
ครับ ตอนใต้ก็ได้
เช้าก็ได้เย็นก็ได้แต่วันละครั้งแค่นั้น
แล้วแต่ วันละครั้ง
7 วัน
7 วัน
แล้วก็หยุดไป
หยุดเลยมันก็จะหายเลยนั่นแหละ
ครับ แต่ถ้าเอากันนี่ถ้าใช้วิธีเดียวกันก็ครับ
อย่างเดียวกันครับ
กันก็คือ7 วันเหมือนกัน
คือ 7 วันนะครับ
วันละครั้งนะครับ
ครับคือปกติกระสอบนั้นที่เราผสมเราต้องเก็บไว้ที่หนึ่ง
ครับ
เอาแรงมาเราต้องให้มันกระสอบเราต้องให้ครบ7 วันเนี่ยครับแรงมาก็เอาวานให้มันกินมันจะกินทั่วตัวละเม็ดนี่ก็ยังดีแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ อาหารนั่นก็คือปกติไปอ่ะ
ครับ
ปกติไป
แล้วอย่างเกลือนี่เดือนหนึ่งอาป่าได้เดือนแล้วเริ่มเฮือเกลือเนาะ แล้
เดือนหนึ่งฮึ
วจะได้เฮือแหมก็ครับ
บัดนี้คือตัวเดียว
เฮือแค่นั้นตอนนั้นนะครับเนาะ
ครับคือมันเป็นไปสร้าง ไล่กดไล่อย่างในน้ำมาได้ครับเกลือ
อ๋อเกลือนี่นะครับ
ครับทำให้มันแบบเป็นโรคเนี่ย
และการดูแลน้ำนี่เขาต้องสังเกตอย่างไรครับลุงเวทน้ำ
คือน้ำถ้ามันป่าสะเด็ดเนี่ยมันบ่ลอยหัวเนาะ
ครับ
ถ้ามันเขียวเกินอย่างนั้นนะกะเขาก็เปลี่ยนนะแต่นั้นลุงเวทพักมาได้ป่าไม่เป็น500-600
อ๋อ
กิโลบนนั้นอ่ะ
อ๋อต้องคือดูตามสีถ้ามันเริ่มเขียวเข้มเขียวจน
พักไว้มาได้
ดูบ่ค่อยดีแล้วนะครับ
ครับก็เปลี่ยนแต่อันบอกตรงนั้นอ่ะคือมันเป็นป่าหมายความว่า ป่า57น่ะสุดปีตั้งแต่มกรามา57อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยมาเดียวเนี่ยตัวปูนะตัวน้อยนะ จะเป็นป่าแปรนะที่แม่กล้าเขามาเอาเขาปิ้งมาได้นะ
ครับ
แต่ว่าบะส่งเตื้อบ่ได้เพราะว่ามันเป็นโรคกำลังหาย
อ๋อแยกไว้ต่างหาก
ครับคือจะเป็นป่าปล่อย กิโลนึง45 บาท
อืม
มีเท่าใดเพิ่นก็เอาหมด
ครับ
เขามีปลาประมาณ400-500 โล
ครับ
อย่างน้ำอย่างอันมาดีนะ
เดี๋ยวไปดูนะครับ
ต้องเปลี่ยน อันตัวแดงๆเข้มๆ
ครับ แล้วถ้า ตอนการเก็บ การจะเอาป่าออกบ่อเนาะลุงเวทมีวิธีอย่างไรบ้างครับสูบน้ำออก
สูบขั้นแรกตอนแรกมาสูบเตื้อวันแรกมาสูบเตื้อเอาโอนลงไปเลย
คือก่อนที่เราจะเอาเก็บขายนี่เราต้องหยุดอาหารก่อนหรือว่าให้อาหารตามปกติ
หยุดอาหารประมาณ7 วัน
ก่อนที่จะเก็บนี่หยุดอาหาร7
ครับ
วัน
7 วัน
ครับ
7 วันถึง4วันมาขึ้นเลย
มาให้อาหารเลย ครับ7 วันเสร็จครบแล้ว
ตีโอนลากออกมา
เอาไม่ได้เอาน้ำออกอะครับ
มาได้ออก เอาโอนลงแล้วก็ลากก่อน
อ๋อ ครับ
ถ้ามันเริ่มสัก2 วันมันเริ่มมาได้นักแล้วอันนั้นคือสูบ
อืมก็คือวิธีขั้นเริ่มแรกน้ำมันก็อยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเอาโอนลงมาก่อน
การอาหาร7 วันเอาอวนลากเลย
ลากขึ้นมาเลย
ลากไปลากไปจนว่าลากอวนมาได้ป่าแล้ว
มาแม่แก้คนนี้เอา 100อันนี้เอา200ก็ลากให้เขาไปก่อน
ครับ ครับก็คือแม่ค้าจะมารับคำสวนเลยเนาะ
เพราะว่า ถ้าวันที่3มามันลากมาเข้ากันนั้นอ่ะเอาสูบแห้ง
อืม
สูบแห้งแล้วมันจับหมดทำเนี่ยเอาไฟช็อต
อื
เนี่ย
อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้ายต้องไฟช็อต
ครับ
ถ้าอันมันบ่หมดหรอก
อ๋อห้องป่า
ถ้าอยากสูบแห้งแล้วอย่ามาจับนี่10 คนนี่จับไปได้มาดึงหมด
ครับ
ต้องไฟช็อต
ไฟช็อตมันจะลอยขึ้นมา
ช็อตมันจะสลบลอยขึ้นมากำสักกำเดียวมันก็ฟื้นละเนี่ย
อ๋อใช้ไฟอย่างไรครับ
ในหม้อ
หม้อแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
อ๋อ
เนาะ
แล้วยังถ้าป่าเอาออกตอนน้ำที่เอาออกเนี่ยสมมติว่าลากอวนอย่างไม่ได้ละน้ำออกเนี่ยเอาออกจนหมดเลยหรือว่าอะไรยังเหลือ
หมดเลย
เอาจนแห้งเลย
เอาจนแห้งคอดป่าหมดก็ปูดขาวลงเลย ปูดขาวต้องลงทันทีเลย
หลังจากสมมติว่า ป่าเก็บป่าหมดวันนี้ล่ะ เอาปูนขาวโรยเลยหลังจากที่เก็บป่าแล้ว
โรยเลย
โรยแล้วก็เตรียมบ่อเหมือนขั้นตอนที่เราเตรียมบ่อครั้งแรก
ถ้ามีลูกปลาก็7 วันกับน้ำเขาใส่ก็ปล่อยเลยอะกะ
ก็คือสามารถเลี้ยงต่อได้เลยแต่ต้องพัก 7 วัน
มันต่อได้เลย 7 วัน
ครับ แล้ววิธีตลาดในการจำหน่ายเนาะราคาณปัจจุบัน ราคามันกิโลเท่าไหร่ครับลุงเมฆครับ
ราคานี่ลุงเวชจะกำหนดให้กำหนดคนเดียว
การกำหนดราคานี่ใครเฮาเป็นกับคนกำหนดเอง
ผมกำหนดเอง
แล้วเวลาลุงเวทกำหนดราคาลุงเวทคำนวณจากอะไรอย่างหรือว่าดูจากอะไรอย่างครับ
ดูลักษณะรูปร่างลักษณะของปลาว่าขนาดเนี้ย
ครับ
ควรจะขายเท่าใด
และเราต้องคำนวณดูต้นทุนของเราตัวก่อนครับ
มันต้นทุนนี่มันถึงหูอยู่แล้วหรอ
ครับ
ถ้าหมื่นนะมันก็มาไปว่า60กระสอบเนี่ย
หมื่นนี่หมายถึงว่า
หมื่นตัว60กระสอบ
หมื่นตัว
ครับ
การเลี้ยงทั้งหมดจะต้องใช้อาหารอยู่60กระสอบ
60 ถึง 65เนี่ย
เพราะฉะนั้นต้นทุนที่เราใช้ก็คือมีอาหารมียาแล้วก็มีแค่น้ำเรื่องน้ำ
ครับ
ตะอันเรื่องสูบน้ำนะครับการจับเนี่ยก็จ้างคน
จ้างคนมาช่วย เกินวันกันแล้วอะ
ปลาหมื่นตัวใช้อาหาร60กระสอบ
60กระสอบ
คือต้นทุนเขาจะหัวละกระสอบหนึ่งประมาณราคาเท่าไหร่
บาเดลนี่460
เสียแล้วซื้อแต่ละเบอร์นี่คือราคาต่างกันก็ครับ
ต่างครับ
ยังเขาใช้แค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
เบอร์ครับเบอร์1นี่ก็485
ครับ
ถ้าเบอร์2ก็460 นี่
ใช้สองเบอร์ละอัน
ครับ 2เบอร์ครับ
อ๋อ
เบอร์3บัตรใจครับ
เบอร์สามมาได้ใจเนาะ
บัตรใจครับ
ครับ เสร็จแล้วไปตอนขายนี่แม่ค้าจะมาสั่ง
แม่ค้าเขาถึงโทรมาสั่งก่อนว่าวันนี้ถ้าได้อันนี่ค่ะ
ราคาเฉลี่ยที่ลุงเวทกำหนดไว้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนจะอยู่ที่60อ่ะ
60ต่อกิโล
ครับ
อ๋อ
ต้นทุนทุกวันนี้นะ
อ๋อครับ คำนวณแล้ว60บาทต่อกิโลปลา
ครับอย่าง
1 กิโลจะมีต้นทุนอยู่60บาท
60 บาท
แล้วก็ลุงเวทก็จะบวกไปตามนั้น
ครับ
โดยปกติลุงเวทจะบวกไปเป็นประมาณที่เท่าไหร่ครับตอนขาย
ก็ ถ้าว่าเขาซื้อค่าไปก็80อีกอะ
80
อย่างที่ว่าถ้าอาหารมันลดลงไปก็จะเหลือ ประเดี๋ยวอาหารมันลดไป 5% ก็คงจะอยู่ที่140แล้วมั้ง440แล้วมั้ง
ครับ
ปีนี้อาหารมันลดลงไป
แต่คือราคานี่เราเป็นคนกำหนดเองบวกจากต้นทุนที่เราคำนวณแล้ว
คือต้นทุน 60นี่หมายความว่าบวกหมดอะสูงสุดอะ
ครับ
ประมาณนั้นแต่บ่ถึง
แต่คืออันนี้เราบวกไว้
บอกไว้สูงสุดอะ
คำนวณขั้นที่เราคำนวณไว้
คือบวกไว้สูงสุดอะ 60
ครับ เฉลี่ยต้นทุนไว้ที่60 บาทต่อกิโล
แต่บ่ถึง
ตรงนั้นเราจะบวกเอากำไรเท่าใดกันแล้วแต่เรา
ถึง
ประมาณ
ถ้าว่า อย่างเปิ้นก็ได้ก็ได้ตัวใหญ่ไซส์นี่เนี่ยก็100นี่แหละ
คัดถ้าคัดก็กิโลละ100
ครับ 100
อ๋อราคาก็อยู่ในประมาณนี้มานานแล้วนะครับ
ตั้งแต่เริ่มอ่ะ
อ๋อคือ ราคาประมาณเนี้ย
ครับประมาณนี้
ราคาอยู่ที่เรากำหนดเองตัวเอง
ครับ
ครับ แล้วยังรู้ไปขายทุกวันนี้มันมีจะมีแม่ค้า สั่งแล้วก็มาเอาคำเนาะ
เอาจุตี้เลย
แล้วก็เอาไปขายตาม
ครับ
ปิ้งขายย่างขาย
มันจะมีที่นักๆก็ แม่ค้ากาโลโชคเชียงใหม่
สั่งเปิ้ลมาเอาเองนะครับ
มาเอาเอง แล้วก็ ทางอำเภอตุ้งหัวจ้าง
ครับ
แล้วก็แม่สอด
แล้วเวลาเปิ้ลจะเอานี่เปิ้ลจะสั่งว่าจะคัดหรือว่าคัดนี่แล้วแต่เปิ้ล
ส่วนใหญ่เขาก็
เอาคละหรือว่าคัดครับ
ส่วนใหญ่จะเอา คัด ครับเอาคัดที่เปิ้ลเอาไปขายเปิ้ลจะเอาคัด
ครับ ครับ
ไซส์ใหญ่
ครับ
ต้องลดให้เปิ้ล5 บาท
อ๋อ
เหลือ95
ครับแล้วถ้าอย่างขายย่างนี่เราเอาไปปิ้งขายนี่ อันนี้เรา
ได้
คิดอย่างไรทุกวันนี้ครับ
ประมาณ200 ถึง 220 กิโล
ต่อกิโล ถ้าปิ้งขายนะครับ
ครับ
อ๋อ
อย่างไปที่ศาลากลางก็ กับงานผ้าฝ้ายอย่างนั้นลงไปนะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่200 200ปลายแต่บาตาม 200ครับ
200 200 ปลายต่อกิโล ย่างขาย
ครับ
ครับ
เป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นตลาดหลักๆที่ลุงไปขายนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับ